แรงเขาได้นะ อ๋อได้ได้ได้ ได้ปะวะ
โอ้ เมอร์ซี่สามสิบชั่วโมง
ได้ปะ
ประเด็นคือจะกดเข้า rank ได้หรือเปล่าเนี่ยดิ
นั่นดิ
ได้ได้ได้เข้าได้
อย่างไว โอ้โห
ทำไมทีมเอเวอเรสต์เราต่ำวะ
เอาอ่ะเอาอ่ะ
ได้ไม่เป็นไร
<laughs> เป็นร้อย
Class for life
defense ขอ defense ขอ Roadhog แล้วกัน
แปลว่ากากช่วยชีวิต
อ่า
Class for life
พี่ครับพี่พี่จะเล่น damage หรือว่าพี่เอออะไรนะเลเลสคอม หรือว่าจะให้ผมเล่นไลน์ฮาร์ดให้
เปียวโมเอาไงอะเล่นเล่นอะไรก็ได้
ได้ได้เล่นเล่นอะไร hard เลยเพราะว่าพี่ขี้เกียจเล่น
ไป
เลย
<laughs> เอางี้เลยนะ
โยนโยนมาอีกแล้ว
หาคนหาคนเล่นอยู่แหละ
มันไม่มีใครอยากเล่น Reinhardt จริงๆหรอ
โยนมาเฉย โยนมาเฉยเลย เกาะทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะตรงเดี๋ยวยืนตรงนี้ใหม่แป๊บนึง ดูเท้าก่อน เท้าไม่อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ skin นี้สีสวยมาก
อ้าวเขาเข้าไม่เป็นอ่ะ
ครับ เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเท้าพับอยู่เนี่ย เท้าหักอยู่เนี่ย คันนี้มาดูดิหันมาดูดิคันนี้หันมาดูฝั่งนี้ดิ เอวะ
โอ้ไม่เห็น เฮ้ยสวยสวย สวย ตัสอินว่ะตัสอิน
ตายแล้ว
ดูโซยังไม่ตาย
solo queue ไปสามตัวเฉย
ตายยังวะ
เฮ้ยกลับมากลับมากันข้างหน้าหน่อย
เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นเข้าเร็วมากเลยนะ
เดี๋ยวกำลังกลับไป
มันยังอยู่อีกเหรอ
เขาเล่นแผนเข้าเร็วนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมข้างในยังเอากันไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำกำกำ
ไปอยู่
ไป
โอ้มันยังไม่ตาย <laughs> เออตายทีสัตว์
ตายแล้ว ใช้ไปแล้ว
ไปแล้วนี่
อืมได้
มาแล้วมาแล้ว
เขาเร็วอยู่แล้วงั้นไม่ยืนหน้าประตูแล้วกัน โลกกูเช่นกัน
เฮียโหแม่งมึงนี่ดีดกูแรงเหลือเกินไอ้ห่าเอ้ยโทรศัพท์เข้า
เฮีย ไม่ ไม่ค่อยได้ฮิว
เอาชิบหายแล้วกู
ไม่ค่อยได้ฮิว โอ้โอ้ได้ได้ได้ว่ะ อุ้ย จริงไหม
ทิ้งเลยแล้วกันทิ้งเลยแล้วกัน ลาก่อน
เฮ้ยเฮียโห
ทิ้งเลยมากันหลังกันหลัง
ตายห่า
เราต้องคิดเราต้องคิดเผื่อแล้วล่ะว่าแอทแทกจะทำไง
สายบน
ตรงนี้เล่นโรทอกดีกว่า
สายบนสายบน
มันขึ้นบนหมดเลยอ่ะ มันเข้ามัน มันเข้าซ้ายหมด ไอ้ลงมาไอ้ลงมา
กล้าไปแล้ว
จะไปออกกันครับ ทีนี้ช่วยไม่ได้นะ
เอาเฮีย เดี๋ยววิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
โอ้โดนด้วยเว้ย
เฮ้ยอีกคนอีกตัวอีกตัวตัว
สวยว่ะ
โอ้ยมัน
เอ้ยเมย์แม่งเล่นยากว่ะ เต็งเล่นไม่เป็น
อย่าไปคิดมากไอ้เมย์
อย่าไปคิดมา
มาแล้วมากันหน่อย มากันข้างข้างขวาหน่อยไอ้สายบนนะมากันสายบนหน่อย สายบนสายบน เข้ากลาง สายบน
รับอยู่ไหน
ตายแล้ว เดี๋ยวมาพี่
เฮ้ย เฮ้ยสวยสวย เพียวตะ Game ไป
ชนะพอ ชนะพอ
ยาก ยากยากช็อตเมื่อกี้ยาก เออ สมว่าสมว่า
คนตีนนะพี่อมรก็คน
เอ๊ะ
ไอ้สัส
ชื่ออะไรนะพี่ ไอ้เลคอมคอมอะไรวะ
เอ้ยมาแทงมากันสายบนหน่อยดิ หมายถึงมึงไงใช้กับขึ้นมากันหน่อย
ระวังระวัง
ใช้ขึ้นมากันแทงแทงสายบนหน่อย
เอาเฮียไม่ขึ้น
มันอยู่ไหนนะ
แต่ตอนไหน มันเปลี่ยนที่เพื่อ
ขึ้นซ้ายบนนี่แหละถ้าพอถ้ากันยังไงก็โดดลงไปได้
ใช่ใช่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
สู้ๆโอโม
มาซ้ายบนว่ะพี่แผนเดิมเลย
มาแล้ว ได้ได้ได้
ขึ้นมาออหน่อยขึ้นมาออหน่อย
มาแล้วมาแล้วซ้าย หมดเลยทั้งทีม
ซ้ายบนซ้ายบน ใช้ใช้มายืนตรงนี้
ฆ่ามันฆ่ามันพี่น้อง
ทำมัน
มันหนีไม่ได้ฆ่ามันพี่น้อง เฮียเมย์แม่งเลวอ่ะ
ตานี้กูเล่นโคตรสบายเลย
สวยพี่
เมย์แม่งโคตรเฮียเลยอ่ะ
แทงพี่มาร์ค บูทบูทไม่บูทเมื่อกี้คือผมตามไม่ทันแล้ว
นี่ขนาดกูเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
<laughs> ตานี้นี่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอยู่ตรงนี้อย่างเดียว
ทำทำแล้วทำแล้ว บูทเมื่อกี้แหละ
เอ้าแม่งอีกโอ้
เฮ้ยแค่
เลือดไม่ใช่เยอะ
ต้องนี้ เอาเฮียกูกด emote อีกชิบหาย ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ไอ้สัตว์เลยเผลอกด emote ไอ้สัตว์
โคตรจี
มึงรับกรรมตัวเองไปสัส
เออแม่งแม่งโคตรแบบ แม่งโคตรเป็นตามบาปเอาชิบหายจะตายแล้ว thank you จ้าระวังหลังระวังหลัง
เอ้ยเข้ามา
เอระวังหลัง
Reaper Reaper
เอาเชี่ยแล้วกู
สวย
หนีฮาว
ยาว
เอาลูซิโอ
ฮาว เอาเฮียกด
โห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 
กดชิปไม่ทัน
โทษทีไอ้ตายไอ้ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังได้อยู่ได้อยู่
เอ้าเหี้ยตายได้ไง
เฮ้ย
ทำไมตายตายกันได้ไงวะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ไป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 วิ่ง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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ทันไหมทันไม่ทัน
เฮ้ยไม่ทันน่ะ
หลุดหลุดจังหวะเดียวจริงๆอันนี้ เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ กันได้อยู่
Game นึงนะผมคอเลยนะ อันนี้ดิฟอันนี้เดี๋ยวนะ
เอาไอ้แท็กเหรอ
อันนี้ต้องไงใครจะแทง <laughs> มันตอบได้ที่ไหนวะ
เอาคนที่เล่นเป็นที่สุดแต่กูขอแค่นั้นแหละ
เองอะไร
<laughs>
เออกูไม่อยากได้คนเล่นไม่เป็นด้วยเดี๋ยวมันจะยากกว่านี้
ไอ้คันนี้เล่นไม่เป็นใช่ไหม
มึงเป็นกว่าไง
โอ้ตายแล้วกู ลูก
ด่านเริ่มฝึกนานอ่ะ
โอ้โหดูสภาพมหากรรมฝั่งนู้นไม่ทำตู้ Game แต่ละตู้
อ๋อนี่คือมันมันพังแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยกูว่าพังหมดแล้ว
ชั้นบนขึ้นมาไม่ได้เนี่ย
ไอ้คันไอ้คันนิน วินโดว์ วินโดว์เมเกอร์ ไม่แน่เลย ไม่รู้แอนนาพี่เขาเล่นไหวหรือเปล่า
ไม่ได้จังหวะเมื่อกี้ เก่งเก่งอยู่ฮิวแมนอยู่
ชั้นบนก็พังเลย
คือให้เขา
ก็ก็ดีก็ดี
ขึ้นไปให้เขาเห็นนะให้เขาเห็นนะได้ฮิวแน่นอน
ตายเลย
คือเขาฮิวแก
เดี๋ยวออกไป
คือเขาฮิวกูโดนนะก็พอแล้ว มึงนี่ไม่น่าพลาด แม่งมีเมอร์ซี่
มีเมย์ปะวะลืมดูเหี้ยวิ่งมาเพลินเลย
เอามาจะเข้าเร็วจะเข้าเลยว่าหรือว่ายัง
โอเค
อ๋อมีเมย์จริงด้วยว่ะเมย์จริงด้วยว่ะ
ระวังระวังระวัง หมดละ
หูหูหู หู
โอ้แป๊บเดียวตายอ่ะ
damage แม่งแรงมาก
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษโทษผิดเวลา เดี๋ยวไอ้ไอ้ยืนหลังพี่แล้วดันไปเลยยืนหลังไอ้ใช้แล้วดันเลย เออ เดินตามมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วหมูแป๊บเดียวเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
เอาเชียร์แล้ว
ตายละก่อน
งานหยาบแล้วโดนปิดกั้น
รู้สึกจะมีปัญหานิดนึงนะ เรื่องไม่ใช่เรื่องแม่กูเลย เออ
ก็ลงแม่งแข็ง
พูดเป็นเล่นไปฝั่งนู้นไลฮาร์ดเล่นเก่งอยู่นะแต่ก็ไม่ถึงกับ
ถ้าจะเข้าก็ถ้าจะเข้าก็คือเข้าเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาเลยเขาเลยเขาเลยเขาเลย
ถ้าจะเข้าก็เข้าอย่างเงี้ย เอาไอ้เหี้ยโดนเลยกู
กูตาย
เว้ยเข้าเข้าพอยต์แล้วเว้ย
ได้อยู่เลย ลุกเหรอ
โทษที
ต้องรอสัญญาคือ มึงกดอันติเนี่ย กดอันติไปเนี่ยเมื่อกี้ เอ้ยมึงกดอันติไปเมื่อกี้ เชื่อไม่คุ้มเนี่ยรอพี่เขา
มึงรอดสักคนก็ยังดี
รอพี่นะครับ
ช่วยกูด้วยอย่าปล่อยกูไป
ยังไม่คุ้ม รอพี่เขาบูทก็ได้
พอดีพอดีว่าแม่กูมัน
เนี่ย
ดีแล้วไง
ยังยังเหลือ combo combo อาน่าอยู่
เข้าเลยแล้วกันเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเอ้าชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาก่อน
เฮ้ยบนแล้วบนแล้วต้องเข้าแล้ว
พี่
อะไร
โดนเหมยยิงหัว
โอ้ตายก่อนว่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ต้องรอ
คิด
ไอที ได้อีกไฟเดียว
รู้สึกจะรีบไปหน่อยนะ
ไปแล้ว เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ไอพี่อาณาเขาตามหลังมาได้ไหมเนี่ยเขาฮิวไม่ได้นะ
อ้าวไอ้เฉยว่ะ
แต่ไม่น่าไหวว่ะ
อืมหนักหนัก
หนักหนัก
เอาว่ะ
เฮ้ยโ
โอ้
แพ้ว่ะ
ยับเลยว่ะเนี่ย
ห ยากเลย
เสียดายเหมือนกันเนี่ย
ขอโทษเมื่อกี้ขอโทษโทษหลายพลาดหลายจุดเลย
เมย์มันเล่นดี
เออดีจริง
อืม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องดูว่ารถเท่าไหร่
ตาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ว้าว
ไอ้เชคณินนี่ไม่ได้เล่น ดี พี เอสนานมือตกปะวะ
อัน อันนู้นโซโล่อันนู้นโซโล่ มึงอะ solo queue แต่นู่นอะอันนั้นอะมีช่วย
เห็นช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น
<laughs> เสียง Game มันเข้าดังปะ
ไม่นะพี่ไม่ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
เปิมควร อ้าว ยิงเออเออ
ผมไม่ได้ยินนะตอนนี้